ขบวนสามสี่สองโดย alstom มาจากแก่งคอย แล้วข้างๆนั้นก็จะเป็นหัวรถจักรเปล่านะครับฮิตาชิกับ คิว เอส วาย ฮิตาชิ สี่ห้าหนึ่งเก้า คิว เอส วาย นี่ ไม่รู้เลขอะไรมันตัวหนังสือเล็กๆ นั่นมาแล้วครับ สามสี่สองจอดรอ โอ้เสียงเร่งเครื่องของฮิตาชิ เสียงนี้ที่คุ้นเคย แล้วก็เสียงของ alstom คู่กันมาครับแข่งกันมาใครจะอยู่ใครจะไปครับ โอ้โหสี่สามศูนย์ห้าครับ alstom เออ อากาศอึมครึมวันนี้เหมือนมีหมอกลงเพราะว่าเมื่อวานเย็นนั้นฝนตกหนักถล่ม กรุงเทพ เกือบทุกพื้นที่เลย คิว เอส วาย ห้าสองสี่ศูนย์ ฮิตาชิสี่ห้าหนึ่งเก้า ส่งเข้า โรงรถจักรดีเซลบางซื่อเรียบร้อยครับ